ตัวกะละแมของเราอะมันไม่เหมือนที่อื่นนะพี่ มันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ ถ้าใครได้กินจะรู้ว่าน้องจะมีความเหนียวนุ่มหวานมัน ไม่เหมือนที่อื่น ถ้าใครได้ชิมแล้วจะติดใจ แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยก็แค่กระแส ไม่ใช่ค่ะ เคยขายได้วันละล้านอะหลายงานมากๆ ถ้างานวัดไร่ขิงเฉพาะเป็นกระแสใช่ไหมมันก็จะไม่สืบเนื่องมาเนี่ยยังวัดไร่ขิงประมาณ 2-3 ปีและที่หนูดังมา แต่ตอนนี้หนูยังขายได้ระดับนั้นอยู่ แสดงว่ากะละแมของหนูก็ต้องอร่อยด้วย
กะละแมแม่เกดเพชรยั่งยืน เจ้าดังจากโซเชียล จากเด็กเกเรที่เปลี่ยนตัวเองเพื่อแม่ หันมาต่อยอดธุรกิจที่บ้าน พัฒนากะละแมให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง สร้างยอดขายพีคสุด 1 ล้านบาทต่อวัน วันนี้ชี้ช่องรวยพาทุกคนมาอยู่กันที่งาน ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก จะพาทุกคนไปดูกะละแมเจ้าดัง ที่เขาทำรายได้พีคสุด 1 ล้านบาทต่อวัน เขามีจุดเด่นอะไรทำไมถึงขายดี ตามชี้ช่องรวยไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่เกดนะคะ เจ้าของร้านกะละแมเพชรยั่งยืนนะคะ ตัวกะละแมเนี้ยมันมีมานานมากแล้วอะตัวเกดเองก็สืบทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นพ่อจนมาถึงรุ่นเกดจะเป็นรุ่นที่3ก็ประมาณ 50 ปีได้แล้ว ก็คือเป็นสูตรเดิมนี่แหละ แต่จะมีการเพิ่มรสชาติขึ้นมา แล้วก็จะมีแบบปรับนิดๆหน่อยก็คือเพิ่มให้เข้ากับยุคกับสมัยได้มากขึ้น หมายความว่าเมื่อก่อนกะละแมน้องจะมีความแข็งๆใช่ไหมแต่กะละแมของเกดอะน้องจะมีความแบบนุ่มยืด เพื่อให้คนรุ่นใหม่อะได้มีความสนใจและมี texture ในการกินมากขึ้น อันนี้นะคะจะเป็นกะละแมที่แบบว่าน้องคิดเองกะละแมรสโกโก้ค่ะนี่น้องจะเป็นตัวนี้เราจะมีทั้งสองอย่างเลยรสชาเขียวค่ะแล้วก็นมสดค่ะตัวนี้น้องจะเป็นกะละแมรสนมสดตัวนี้จะเป็นกะละแมรสนมชมพูชาไทยมีเยอะมากๆเลยนะอันนี้เผือกหอมหอมมากถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะแวะมาชิมตัวนี้แล้วก็ใครสายทุเรียนต้องตัวนี้เลยค่ะกะละแมรสทุเรียนนะคะตัวนี้คือ signature ของร้านน้องจะเป็นตัวกะทิสดสูตรดั้งเดิมตัวนี้น้องจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะคะกะละแมรสใบเตยอีกหนึ่งรสที่แบบขายดีมากๆนะคะราคา35 บาท3ชิ้น100 บาทนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะได้รวมได้หรือลูกค้าที่แบบว่ายังไม่อยากใส่ถั่วไปเลยเรามีถั่วแยกให้ลูกค้าด้วยนะถั่ว1ถุงต่อกะละแม1ชิ้นและเป็นกะละแมตัวใหม่คือตัวนี้เลยค่ะกะละแมสำหรับคนยุคใหม่น้องจะเป็นตัวนี้อันนี้6ชิ้น100 บาทนะคะสำหรับกะละแมตัวนี้จะอยู่6ชิ้น100นะคะเวลาเราทานไม่ต้องเลอะมือค่ะสำหรับตัวนี้บีบนะคะทำแบบนี้เลย นี่บีบแล้วทานได้เลยยืดขึ้นมา แบบนี้เลยแต่ถ้าใครอยากใส่ถั่วใส่ได้เลยเรามีถั่วแถมให้ด้วยอยากได้แบบไหนแค่บอกแม่ค้าเท่านั้นเองแม่ค้าจัดให้ทุกอย่าง ถ้าใครที่เคยกินกะละแมจะรู้เลยว่ากะละแมน้องจะมีความเหนียวแบบเหนียวหนึบนั่นแหละคือกะละแมแต่เกดอะเอามาปรับให้มันมีความอ่อนลงนิดนึงอ่อนจากความเหนียวเพื่อให้ยืดพอมันมีความยืดใช่ไหมมันจะมีความนุ่มมันก็เลยมีความกินที่แบบมันได้ texture ในการกินอีกนิดนึงอะถ้าคนสมัยโบราณกินของเกดอาจจะรู้สึกว่ามันนิ่มไปหรือเปล่าแต่ถ้าคนยุคใหม่กินกะละแมเกดจะรู้เลยว่ากะละแมยุคใหม่อะอยากให้คนได้รู้จักคำว่ากะละแมยุคใหม่เราไม่จำเป็นจะต้องย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับสิ่งเดิมๆเราสามารถพร้อมที่จะก้าวไปพัฒนาไปเรื่อยๆ บางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยก็แค่กระแสไม่ใช่ค่ะเคยขายได้วันละล้านอะหลายงานมากๆถ้างานวัดไร่ขิงเฉพาะเป็นกระแสใช่ไหมมันก็จะไม่สืบเนื่องมาเนี่ยยังวัดไร่ขิงประมาณ 2-3 ปีแล้วที่หนูดังมาแต่ตอนนี้หนูยังขายได้ระดับนั้นอยู่แสดงว่ากะละแมของหนูก็ต้องอร่อยด้วย เจอมาเยอะมากๆกว่าเกดจะมีวันนี้เมื่อก่อนเอาจริงๆตัวเพชรยั่งยืนกะละแมแม่เกดแทบจะไม่มีคนรู้จักเลยกว่าจะมาถึงวันนี้คือนานมากๆแต่ว่าจะมีช่วงหลังๆที่จะเป็นยุคโซเชียลพอมันเป็นยุคโซเชียลอะเราเป็นคนเล่นโซเชียลอยู่แล้วเราก็จะโพสต์นู่นนี่นั่นลง TikTok ลง Facebook ลงเพจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนเห็นเกดเราเป็นคนที่ชอบโพสต์วิธีการทำกะละแมโพสต์การขายของคราวนี้แบบคนก็เริ่มสนใจในตัวนี้มากขึ้นเราก็เลยเริ่มทำจนทำให้คนรู้จักกะละแมมากขึ้น ธุรกิจบางทีถ้าเราท้อเราแค่สู้อย่างที่หนูพูดว่าแค่สู้ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสยังไงทุกปัญหามันย่อมมีทางออกอยู่แล้วสู้ให้ถึงที่สุดอะทุกคนมันเกิดมาเพื่อสู้อยู่แล้วอะถ้าเรายอมแพ้เราก็แพ้เลยแต่ถ้าเราสู้เรายังได้รู้ว่าเราสู้แล้วเราแพ้นั่นแหละคือที่สุดของเราแล้ว ถ้าใครอยากสั่งซื้อนะคะผ่านออนไลน์นะคะเพจนะคะเพชรยั่งยืนกะละแมแม่เกดนะคะแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางคือ TikTok แม่เกดแม่น้องฟอร์จูนเราจะส่งออนไลน์ทำสินค้าใหม่ๆแล้วก็ส่งใหม่ๆทุกวันแต่ถ้าใครอยากเจอแม่เกดตัวจริงๆอยากเจอแม่เกดตัวเป็นๆแวะมาถ่ายรูปแวะมาอุดหนุนสินค้ากันได้ตอนนี้เราเปิดบูธกันอยู่ที่งานมรดกโลกอยุธยาค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครแบบอยู่จังหวัดต่างๆอย่างเชียงใหม่ตอนนี้อยู่แม่โจ้ด้วยนะอยู่เชียงใหม่นะคะก็แวะอุดหนุนกันได้เรามีหลายงานมากๆเลยตามงานประจำปีมักเจอแม่เกดนะคะ